สวัสดีครับ วันนี้ก็พามา ดูไร่ไผ่ของเรานะครับ ที่เราลงใหม่นะครับ ที่เราลงใหม่ ตอนนี้ก็ นะครับผม ติดแล้วนะครับ ยาวไปนู่นแล้วครับผม ว่าอีกสักนิดอีกสักหน่อยเราก็จะนะครับ ช่วงนี้ก็เข้า ใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้วครับ ปลายฝนต้นหนาวนะครับ เราก็จะใช้หญ้าที่เราตัดเนี่ย คลุมหน้าดินนะครับผม เพื่อรักษาความชื้นนะครับ รักษาหน้าดินไว้นะครับผม เพราะว่า มันจะดินจะไม่แห้งนะครับ ช่วงนี้ก็ แต่ว่าที่บ้านที่จังหวัดเลยเราจะ มีหมอกเยอะนะครับผม ไผ่ก็จะมี น้ำค้าง เกาะตามใบไผ่ เต็มแล้วครับตอนเช้าๆมา อันนี้คือ ปลูกได้1 เดือนแล้วครับผม ก็ ติดแล้วนะครับ กำลังสวยงามช่วงนี้ นี่ครับ ต้องใช้ หญ้านะครับ คลุมหน้าดินไว้นะครับผม หญ้าที่เราตัดนี่แหละครับ สวนไผ่นะครับผม นี่ก็ถ่ายให้ดูก่อนนะครับ ก็ยังเหลือทำความสะอาดยังไม่เสร็จนะครับ วันนี้เราก็จะตัดหญ้าอีก แต่ว่า ตัดหญ้าเสร็จปั๊บเราก็จะมาคลุมหน้าดินไว้แบบนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ปลายฝนต้นหนาวนะครับ หมอกเยอะครับผม สวยงามครับผม เราก็จะคุมประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ อยากจะให้ ใครที่ทำสวนไผ่ก็ นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม โตเร็วครับ ถ้าเราใช้ลำสูงมันก็จะโตเร็ว แต่ถ้าเราใช้แบบ ลำที่เป็น เพาะชำมาก็อาจจะ ต้องรออีกสัก5 เดือนนะครับผมประมาณนี้ก็จะสวยแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะครับ เริ่ม อันนี้ก็คุมแล้วครับผม คุมหน้าดิน สวยงามครับ ติดดีมากเลย นี่ก็คุมแล้วนะครับผมใช้ยาก ก็ติดแล้วนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ก่อนนะครับผมแล้ว คลิปต่อไปเราจะมาอัปเดต อัปเกรดขึ้นเรื่อยๆนะครับผมว่า ถึงไหนแล้วเป็นยังไงตายไหมประมาณนะครับผมติด ไหมนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ